กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ วันนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องเดียก็มาอยู่ตากแดดในเด้อเนื่องจากว่าอากาศโคตรหนาวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดคลิปนี้บอกเลยเด้อว่าถึงแล้วก็จึ้งแฮงเนาะสำหรับสาวลาวหลายๆคนเนาะที่อิจฉาสาวลาวอ่า น้องเพช่องน้องแฝดบอน บอนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องที่หนุ่มไส้ขับมอเตอร์ไซค์มาเกือบพันกิโลเพื่อมานัดเจอสาวลาวเอาของมาฝากป๊าดที่โทคลิปนี้บอกเลยเด้อว่าลัง <laughs> ก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งว่าบ่าวไทยจะใจเกินร้อย ที่นัดสาวลาวจะมาหาแถบ่เนาะไปตอนนี้ไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลย
สบายด
สบายดี ี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันยามสวยๆเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาสองคนเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเด้อ
แม่น
กับเอื้อยบอมและน้องอยู่เนาะทุกคน
มื้อนี้เนาะทุกคนเราก็ได้มาเรียนเนาะ และตอนนี้เราก็ได้เลิกแล้วเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
แล้วก็คือมื้อนี้นะทุกคนได้มีพี่ เอฟ ซี เนาะเพิ่นมาจากประเทศไทยพู้นแหละเพิ่นมาเที่ยวลาวเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้ขอนัดเจอน้องแฝดเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
แล้วมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนที่จะได้เจอกับเพิ่นเนาะน้องบอมเนาะ
แม่นก็เป็นการนัดเจอกันครั้งแรกเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมาเคยมาเที่ยวลาวก็หลายเทื่อแล้วเนาะแต่
แม่น
สุดนี้เพิ่นขอนัดเจอกับน้องบอมน้องอยู่เนาะทุกคนแล้วมื้อนี้เราก็นัดเจอกันอยู่ที่ประตูไสเนาะแม่นตอนนี้เพิ่นกำลังสิมาเนาะทุกคนเราก็
ประตูไช แม่น เพิ่นกำลังสิฮอดแล้วเราก็ก็สิออกไปจากโรงเรียนนี้ก็ไปเจอกันอยู่ประตูไชเนาะทุกคนเนาะ
แม่น แม่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าจะแม่นไผทุกคน
แม่นโอเค เดี๋ยวไปกันเลย เอาไปอันอยู่ประตูไชเพิ่นเลยปะ
คุณท่าอะไรวะ
นี่ย่างไปทาเลย
นักท่องเที่ยวก็มาหลายเนาะนักท่องเที่ยวสาวต่างประเทศ
อยู่บ่อน น้ำได้บ่ ว้าวอู้มาฮอดนี่เย็นได้
เนาะ
เย็นขนาดมาฮอดนี่นะบ่อนโฮมนี่นะ คันตอนแรกให้บ่เฮอว่าเพิ่นอันเปิดน้ำพุอีกขนาดเย็นเย็น
เนาะ
ในที่สุดก็ถึงแล้วประตูไซแต่ว่า
ยังมีอยู่เนาะทาง
ตอนนี้คือเพิ่นเปิดใช้บริการให้ขึ้นไปฮอดถึงพุ่นได้จะได้
ขึ้นไปแม่นขึ้นไปฮอดไปชมวิว
อืม
อ่าชมวิวนครหลวงเวียงจันทน์ได้เนาะขึ้นไปฮอดถึงแต่ว่าเรายังบ่ได้ขึ้นจักเทื่อเนาะ
แม่น ขึ้นไปชมวิว
ขึ้นแต่สมัยยังน้อยพู้นน่ะ
สามสิบหกองศาบ่
ตอนเฮามาปีตอนเฮาเข้าปีหนึ่งหั้นแม่นขึ้นบ่ได้ญ้อนว่าเพิ่นปิดปิดอันช่วงโควิด
แม่นเพิ่นปิดกำลังอันรีโนเวททางในหั้นไหมแต่ว่าตอนนี้
ช่วงโควิดแด่เนาะแล้วเพิ่นก็เลยเปิดให้
ตอนนี้เพิ่นเปิดให้ใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยละ
ใช้บริการให้ขึ้นไปชม
โดย
โดย
สบายดี
ตามหา
โทรหาบ่ได้เลย
โอ้ ออกจาก
โอ้
ท่านาแรงมาบ่ได้ไกด์บ่ได้ ไอติม
บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้ซิมบ่
ใช่
ว่าอยู่อู้เพิ่นบ่ได้ใช้ซิมบ่วะ
ไปกินข้าวยัง
กินข้าวมาแล้วบ่
คือ
ยังไปกินข้าวยัง
ยังยัง
ไปไปกินเดี๋ยวพี่เลี้ยง
โอ้
ไป
เพิ่งมาฮอดด้วยกันบ่นี่
มาคนเดียวจักเดียว
อ๋ ที่ที่เที่ยวทั่วทั่วลาวคนเดียวเหรอ
ไม่ผมเก็บหมดแล้วตอนนี้เหลือสี่แขวงก็คือ
อ๋อ
บ่อแก้ว
โอ
ชัยบุรีเซกองอัตตปือ
้
อันนี้จะมาเก็บบ่อแก้วกับ บ่อแก้วกับ ชัยบุรีแล้วก็เมษาจะเก็บ เก็บอะไรนะอัตตปือกับเซกอง
อ๋อโอ้ถือว่าสุดยอดเลยทุกคนมาเที่ยวกับทั่วสิบแปดแข่งละ มาถึงนานหรือยังพี่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เอง
โอ้
แล้วก็รอมาหาน้องบอมเอ๊ะ
นึกว่าพี่ยังมาบ่ฮอด
นั่งรอที่ตรงนู้น
อ๋อน้องน้องบอมบอกว่ามารอที่ประตูชัยโอเคพอดีออกมาปุ๊บไกด์ไม่ได้ขายซิมไงพี่ก็เลยไม่ซื้อ
นั่งรอ
อืม
มาดิ่งมาเลยบอกไปเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวไปไป
โดยโดยขอบใจ
ไปร้านไปร้านไหน
ที่ตอนนี้เราก็ได้เจอกันแล้วเด้อทุกคนเด้อ
เอา
ตามหากันก็คือน้องน้องบอมกับน้องยูคิดว่าเพิ่นยังบ่มาฮอดเนาะก็ตอนแรกก็คิดว่ามาอยู่โฮมนี่ท่าเออพอดีอันถ้าเพิ่นน่ะติดต่อเพิ่นได้แล้วว่าถามเพิ่นเนาะแต่แต่ความเป็นจริงก็คือเพิ่นหาก็มาท้าเฮาอยู่โฮมนี่ละเฮาก็มาหากัน
ห้าปีที่แล้วสองปีที่แล้ว
โอ้ค่ะ ตอนนี้ก็คือสิพาอายเพิ่นไปกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ อายเพิ่นว่ากินหยังก็ได้เพิ่นว่า
กินอย่างน้องโย
เอาถามเพิ่นว่าอันอยากกินหยังเป็นพิเศษบ่มาฮอดลาวเลยเพิ่นว่ากินหยังก็ได้แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิกินหยังนะทุกคนเลยว่าสิพาไปห้านข้าวเปียกอ่าเจ๊ไข่มุกบ่
เออ
โอเคนี่
ไป
รถอายเพิ่นทุกคนค่ะก็ว่าแล้วรถคุณๆอยู่น้องน้องบอกว่า
มันมี เนี่ยน้องมงก็บอกแล้วว่ามีธงไทยติดมาด้วย
อัน คันคันคันนี้คันนี้ต้องแม่นคันนี้น้องอยู่ว่าเฮ้ยบ่แม่นบ่เพิ่นว่าแล้วแล้วตอนนี้ก็คือสิพากันออกไปกินข้าวก่อนทุกคน
เปล่าเอารถออกให้แม่
ไปจะไปอันห้านเจ๊ไข่มุกบ่
ไปร้านไหน ไปจะไปทางไหนไปทางห้องหอเบอร์บ่
เมนไปทางนี้เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามพี่เขาก่อนว่า
ถามอายไปก่อน
เขา
เดี๋ยวให้น้องบอมไปถามอายเพิ่นนะ อันรถคันศูนย์หนึ่งหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว
นี่
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เช็คดูก่อนว่าเข้าได้อะไรทุกอย่างเข้าได้หมดเด้อ ได้แล้วแม่นบ่ ขอบใจเด้อตอนนี้เขาก็อ่ามาซื้อเบอร์ให้อายเพิ่นแล้วเนาะก็ได้ไปที่เฮียพอยแล้วเพราะว่าเพิ่นมาอ่ามาลาวแล้วใส่อินเทอร์เน็ตบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเขาก็เลยว่ามาแวะซื้อให้อายเพิ่นก่อน ไปตอนนี้ก็คือสิพาเพิ่นไปกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ
แม่อยากเนาะ
ของตอนของฝากจากฝั่งไทยเพิ่นได้นี่นะทุกคน
แม่แม่อยากโมโหทุกคนหนักเลย
ไปลุ้นเอาเพิ่นว่า
เป็นที่ขนมที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
เป็นน้ำไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นน้ำ
นี่เป็นข้าว
โอ้
ข้าว
สองกับคุณทุกคน
น้องวังก็ยืนคนละกับ เดี๋ยวเราไปแกะไปรุ่นกันอยู่ห้องเนาะ
แม่
เดี๋ยวรถไอ้มาจอดอยู่ตรงที่บอก เขามาจอด
จอดขึ้นมาจอดถึงที่ได้ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วทุก คนเฮาพาเพิ่นมากินอ่า ข้าวเปียกเจ๊ไข่มุกเนาะทุกคนเนาะเป็นข้าวเปียกร้านดังเลยแหละก็ว่าได้เนาะ อันนี้เป็นสาขาอยู่อ่าโนนสว่างทุกคนสาขานี้เนาะ
ซุปเปอร์ซุปเอาขึ้นมาจอดตรงนี้
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวทุกคน
ตักเนาะรถเพิ่นเนาะ
แม่น เพราะว่าอุปกรณ์มีอันครบทุกอย่าง
เท่มาก เนาะ
นี่อ๋อน้องบอมเห็น บอน้องบอมเห็นอ่าถุงเนี่ยถุงไทยอยู่นี่เด้ทุกคนแต่น้องอยู่หันเห็นอีกด้านหนึ่งมันบ่แม่นถุงไทยน้องอยู่ว่าสิ
เออนี่ ตอนเมื่อกี้น้องบอมเห็นถุงนี่ น้องอยู่น้องไม่ใช่ไม่ใช่รถพี่เขาอ้าวมันแปลกๆเนาะ
ไปเดี๋ยวเฮาก็สิพาอ้ายเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนแล้วอ้ายสิอ่าสิไปแล้วตอนนี้บัตรอันบัตรแล้วนี่แล้วอ้ายสิไปแข่งใดต้น
ไปเดี๋ยวเราเข้า ไปข้างในกัน
ไทยชนะคาม
สนะคาม
ไชยบุรี
น่าน่าจะไปทางนี้ได้เลยนะ
สนะคามนี่แม่นอันไปทางใต้ตัว
ธนาคาร อ่าน
สนะคาม
อยู่ ธนาคารแห่งเมืองจันทร์บอก
แข่งแข่ง
ใช่แมนแมน
อ๋อคิดว่าสนะคามอันตัวอยู่อันสวรรณเขต
ไปทางนี้
ทางนี้ได้
อยู่ไปทางธัญบุรีมาบอก
ใช่แมนแมน
แม่
ชนะคามชัยบุรี
ไปกินข้าว
บา
นั่ง นั่งนั่นได้อืม ไปนั่งโซนทางก็ได้โอเค นั่งได้ ขอบใจ
พี่จำได้นะ
อ้าวอ่ะลองลองให้ทายว่าใครเป็นบอม
จำได้ ลองให้ทายว่าคนไหนบอกคนไหนอยู่
เอาบบอกกับเพื่อนกระซิฮู้แล้วเมื่อกี้นี่ยังว่าบ้าดังบอมแม่พนาดว่าซั่น
เนี่ยบอก เนี่ยบอก
<laughs> ลองสลับตัว
ไม่ใช่ที่น้องบอมทวงเมื่อกี้นี่โมเมนต์บอก
อัน บอบอ
จื้อจื้อได้โดนแล้วเป็นบอก
อ๋ออันนี้ถามตรงไม่รู้
โอ้แล้ว
ยกเว้นอย่างเดียวว่าถ้าบอกชื่ออะ
อืมแล้วไอ้ฮู้จังไดว่าแยกได้จังไดว่าอันนี้เป็นบอมอันนี้เป็นยู
ไม่รู้ครับ
อ้าวเมื่อกี้ยังว่า
บ่รู้
ไม่รู้เลย
จำได้
จำ
เมื่อกี้จำได้
จำได้
จำได้นี่หมายถึงว่าถ้าถ้าแยกโดยทั่วไปอ่ะไม่ไม่ไม่รู้นะคือไม่รู้
อ๋อต้อง
แต่นี่คือน้องเขาบอกมาแล้วบอกว่าน้องบอม
เออเพราะว่าน้องบอมนางตรงนี้เมื่อกี้เรียกชื่อว่าบอมมาซั่น
แม่
<laughs> อายมันเลยจำได้
แล้วเรียนปีไหนนะเนี่ยปีหนึ่ง
ปีสามแล้ว
ปีสามโอ้โห
โอ้มาเรียนปีสามแล้วสาขาบริหารโรงแรมและการท่องเที่ยว
สาขา
อัน บอเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาหารมาแล้ว
อันนี้มันหมูโต๊ะบอก น้องน้องบอมสั่งไก่พี่นะ
ไม่ไม่
น้องบอมจะกิน
เอาเอาสองถ้วยพี่จะเอาสองถ้วยมั้ยบอ
น้องบอมน้องบอมไก่กินไก่ไม่ได้
ถ้วยเดียว อ๋อ อันนี้ อืมเราก็เริ่มมาแล้วเนอะทุกคนเนาะ
ขอขออนุญาตนะคะชื่อจริงพี่ชื่ออยู่ในเฟซเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เห็น หน้ากันยังไม่รู้ไม่รู้ชื่อ
ชื่อว่าที่ชื่อเพราะว่าหนุ่มพเนจรหมายความว่าชอบท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ
แม่น
ต้องต้องไปตามฝันเลยว่าฝันเราอยากจะไปที่ไหนเราก็ไปค่ำไหนนอนนั่นนอนกินนอนนอนบนดินกินบนทรายอย่างนี้
อืม
เรื่อยๆคือไม่มี
ก็เลยเห็นแต่ชื่อเฟซแต่ยังไม่รู้ชื่อจริงพี่ชื่ออะไร
อ๋อชื่อเหน่งครับชื่อเหน่ง
พี่หนิง
พี่พี่เน่ง
พี่หนิง
อ๋อพี่เน่ง
เราก็ไม่รู้ชื่อจริงเนาะจะไม่ได้น้องวอมไม่ได้ถาม
ยินดีที่ได้รู้จักเลย
ใช่ แมน
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับ
มาทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อน
เยอะมากเลย
อันนี้ sig signature ของร้านเป็น
นี่ signature ข้าวเปียกหมูกรอบพริก
อ่า
ต้องมี
นี่
ต้องมีพริกกับกะปิ
โซน
แมนบอก
อ๋อ
ฮะ
พริกกับกะปิ
อ๋อพี่จะกลับใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องมีพริกกับกะปิด้วยนี่ใช่ไหมจิ้มอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าเราไม่เอาน้องบอมไม่กลับ
เขาเอาเอาเลยแม่นอยู่พูนไปเอา
พี่เอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบอมไปเอาให้
เอาไม่เป็นไรไม่ไม่เอา
เพราะว่าอันนี้เขามีแต่เครื่องปรุงเพราะว่าคาดว่าเขาอยากไปซื้อมาไม่เขาไปเอาอยู่นาอีก
เยอะมากตอนนี้ sig signature ของที่นี่เลย
นี่
Signature
อ๋อ
มันมันจะมีหมูกรอบอยู่ข้างในนี้
เป็น เป็นอ่า
น้ำพริกหมูกรอบบอกว่าแม่นถ้าน้ำพริกประจำใด
แม่ อันนี้กับมะเพ็ดหมูกรอบ
มะเขือเจียวหมูกรอบ
เผ็ดหมูกรอบ
หรือว่าจังเดือ
มันจะมีตอนหมูกรอบอยู่ข้างใน
เออ
ก็เป็นไรไม่ไม่ไม่สบายเป็นเป็นไรครับ
นี่
เป็นไข้
อย่าโฟกัสมือเด้อทุกคนเด้อมือน้องบอมนี่เด้อ
อันนี้อันนี้มือน้องบอมน้ำร้อนลวก
<laughs> มือ
กระบอกกระเบมาก
<laughs> อยู่ละอยู่ดีๆไม่เป็น
อยู่บ้านกับอยู่ที่นี่ต่างกันลิบเลย
ต่างกันมาก
แม่นต่างต่าง
เพราะว่าอยู่ที่บ้านนี่หาแต่หน่อไม้
แม่น
จับได้
หาหน่อไม้เข้าป่า
ก็เยอะอยู่ก็ ก็ก็ไปสิบเอ็ดห้างมอง
<laughs> บรรยากาศในห้างเนาะทุกคนเนาะ อันซ้ำนี่น่ะ สิสิฮอดสองโมงแล้วได้นี่นะทุกคน คนก็ยังหลายอยู่ อันปกติ
พี่ออกพี่ออกมากี่โมงคะ
ออกจาก ไทยก็ออกจากที่ทำงานก็ห้าโมงเย็นแต่เมื่อวาน
โอ้ออกแต่เช้าออกมาแต่ไทยห้าโมง
ก็มานี่เลย
ห้าโมงห้าโมงเช้า
เย็น พี่พี่อยู่อยู่อ่าจังหวัดอะไรคะ
จังหวัด
สมุทรสาคร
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 ใกล้กรุงเทพ
โอ้สมุทรสาครใกล้กรุงเทพ
ก็
ปกตินี่น้องบอมต้องอยู่เลิกเรียนมาเนี่ย ถึงหนึ่งโมงสองโมงเนี่ยร้านเขาปิดแล้วนะเก็บแล้วเนี่ยถือว่ายังได้กินอยู่ร้านนี้ ปกติเฮามานี่ก็คือแบบเพิ่นน่ะเมียนฮานหมดละทุกคน
คนก็เยอะ
ก็คือถ้าสิมานะสิมากินนะก็ต้องมาไหวหน่อยนึงเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะพิเศษเพิ่นก็ยัง
เผ็ดนะพี่ถ้าพี่กินเผ็ดไม่ได้ใส่ใส่นิดเดียว
มีอยู่เนาะเพิ่นยังวันปิดฮ้านท่าเฮา
signature มันก็มาเผ็ด
เดี๋ยวก็สิปรุงปรุงตามใจชอบ
เกี่ยว
<laughs> ไม่มีสูตร <laughs> ตอนนี้ก็คือปรุงไผ่ปรุงมันแล้วทุกคนแล้วไปเยี่ยมห้อยละของน้องยูก็สิได้ประมาณนี้ แซ่บบอ
แบบแบบ
ต้องว่าอร่อยเนาะ
คนหลังหันเผลอๆบ้างจะได้ถ่ายรูป
<laughs> แซ่บ <laughs> เอาเบอร์เบอร์บ่ได้ได้ดังแมบคือน้องบอมอีก <laughs> อืม น้องบอมนี่คือแบบกินบ่หยุดเลยนะ
หิวข้าวเด้
เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงเด้อทุกคนก็คือแบบบ่เป็นหวัดเออบ่เป็นหวัดว่าซั่นเสียงอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าเป็นหวัด อ่าก็คือแบบ หวัดลงคอช่วงนี้อากาศหนาวค่ะนะทุกคนเสียงก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนึง โอ้ต่ำเลย
ไม่ได้เอาหน้าน้องบอมนะ
<laughs> โจใหญ่เลยโอ้
ให้ดู
บ่เอาเด้อรักเด้อ
แซ่บหลายแซ่บหลายไปเขียนไว้แซ่บหลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ก็คืออ้ายมาเที่ยวนี่ก็คือแบบมาสำรวจเที่ยวบอกอ่า แบบบ่ได้ถ่ายคลิปแบบบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์บ่ได้เพจแม่นบ่
อ๋อถ่าย ถ่ายถ่ายถ่ายลงเฟซแล้วก็ถ่ายรูป
อ๋อลงเฟซ
แล้วมาเรื่อยๆไม่รู้ว่าชัยบุรีมีอะไรน่าเที่ยวบ้างนี่ก็ยังไม่รู้
อืม
น้องบอมก็ไม่รู้น้องบอมก็ยังไม่เคย
เพราะว่าไกด์ถามไกด์แล้วไกด์ไกด์ก็บอกรู้รู้อย่างเดียวคือถนน ถนนตอนเนี้ยที่ลาวอ่ะดีที่สุดก็ จากเวียงจันทร์ไป
ท่าพระบาท
ก่อนถึง ชนะคาม
อ๋ออ๋อแม่นแม่นสารคามลงไปอันแถวปากซัน
เส้นนี้ แล้วก็ตีเข้าชัยบุรีเส้นนี้จันถึงหลวงพระบางแล้วก็เมืองงอยเส้นเนี้ยจะดีที่สุดละ ที่เส้นอื่นก็คือ
อืม
ไม่ไหว
ใช่โหดมากเลย
โห ช่วงที่มาประมาณสี่ห้า
เดี๋ยวเราสิขอกินก่อนทุกคนคือตอนนี้ก็คือกินแล้ว
สาม ลาวเหนือพี่ยังไม่มา
มีมีเวลาบ่หรือว่าแบบ อ่าบ่จำกัดเวลาคืออ้ายมีเวลาบ่ต้องออกแกกโมงแกกโมงจังซี่
มี
มีตคืออ้ายก็คืออ้ายสิไปอ่านครไปเสียเกาะสารคามนี่อ้ายสิออกไปจักโมง
ธนาคาร
อ๋อ ไม่แน่ใจแต่แต่แต่ถามว่าหนึ่งวันภายในหนึ่งวันอ่ะเช่นต้องอยู่ชัยบุรี
บ่แน่ใจ อ๋อ
แล้วอีกวันหนึ่งก็ไปหลวงไปหาเพื่อนที่หลวงพระบาง
อ๋อ
อีกวันหนึ่งก็ไปเมืองงอยเมืองงอยนี่ก็ไปหาน้องน้องอีกคนหนึ่งที่รู้จักแล้วก็ไปเที่ยวเมืองงอยเก่าอีก
โอ้
มีเมืองงอยเก่ากับเมืองงอยใหม่ แล้วก็หลวงน้ำทานี้ก็เก็บแล้ว แล้วก็จะไปเก็บที่บ่อแก้ว บ่อแก้วนี่ก็ไปดูพวกไฮโลใช่ไหม
บ่อแก้วเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมทองคำ
ที่
ใช่
ขึ้นชื่อ
ป๊าดหลังจากที่ได้รับชมแล้วก็รู้สึกว่าเนาะบ่าวไทยนี่ก็ใจเกินร้อยจิงๆเนาะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากฝั่งไทยเพื่อมา เพื่อมาเที่ยวฝั่งลาวหั้นน่ะแล้วก็เพื่อมานัดเจอกับสาวลาวซึ่งบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเดะส่วนมากน้องเดียเห็นแต่เขาเจ้าขับรถ รถใหญ่เนาะแต่สำหรับบ่าวไทยคนนี้ก็คือ คือสิใจคือสิเกินร้อยแล้วก็มักมอเตอร์ไซค์แรงเนาะถึงได้ขับมอเตอร์ไซค์มาถึงฝั่งลาวเลย แล้วก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะที่จะ เอฟ ซี จากฝั่งไทยที่จะอยากมาเห็นอ่ายูทูบเบอร์ฝั่งลาวเนาะอ่ะคลิปวิดีโอนี้น้องเดียก็ขอบคุณคลิปดีๆ จากช่องน้องแฝด บอนยูเด้อที่จะนำคลิปนี้มา reaction ต่อเนาะพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีบ๊ายบาย